ตัวไปลองในเที่ยวสองก็ผายประคองมาแล้วผายประคองมาล่องน้ำแดงผายหนีอยู่ยังหนีอยู่จะหนีรอดปลอดภัยไหมล่องน้ำเงินไล่บดไล่เบียดผายแดงจะแสงขึ้นมาเอาแล้วเว้ยเรือนี้ไม่ธรรมดาพรพิพัฒน์กระทิงแดงเที่ยวนี้ตกที่นั่งลำบากเริ่มจะโยนแล้วประดูเงินไม่ไว้ใจผายหนีแบบกระจุยกระจาย
เอาเลยเว้ยพายไม่รอไม่คุยแล้วคนบ้านเดียวกันคุยกันสักหน่อยดิไว้คุยกันสักหน่อยดิไว้ไหนๆก็คนบางบ่อด้วยกันเว้ยไม่ว่าจะเป็นแป๊บพิพัฒน์ผลมันเสมอพิพัฒน์ผลมันเสมอกันว่าหมวดละอหมวดละอเอาแล้วเว้ยละอเอี่ยมลึกมองหน้าแป๊บสักหน่อยแล้วก็พายหนีละ
เอาละครับปีนี้กองทัพเรือรับไปแล้ว6ถ้วยพระราชทานใบที่7และถ้วยที่7วันนี้จะทำได้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดอยู่ตามสายตาตอนนี้เริ่มหายใจได้คล่องคอใบที่8ใบที่8ใบที่9เอาขอประทานอภัยต้องขอประทานอภัยผู้กองนะครับมันพลาดก็ได้เอาแล้วไว้ถ้าอย่างนี้เริ่มจะหายใจคล่องคอเริ่มจะหายใจคล่องคอเริ่มจะฉีกหนีเริ่มจะฉีกหนีเริ่มจะฉีกหนีดูสิว่าเรือนี้ในน้ำพรพิพัฒน์ไล่บี้ขี่ทันหรือไม่ทั
ทันไม่ทันทันไม่ทันประดูเคาะเทิร์นอีกแล้วประดูจะเคาะเทิร์นอีกแล้วครับพรพิพัฒน์กดไม้ไผ่ไล่เบียดขึ้นมาพรพิพัฒน์กดไม้ไผ่ไล่เบียดขึ้นมาทันไม่ทันทันไม่ทันระยะสุดท้ายไล่เบียดขึ้นมาแล้วก็ยิงขึ้นมาแล้วก็ยิงขึ้นมาขยี้ขึ้นมาปิ้ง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 ขึ้นมาพรพิพัฒน์ปิ้งขึ้นมาโอ้ยไม่
น
เข้าเส้นชัยไป
เรียบร้อยครับ กรรมการตัดสินให้เจ้าแม่ ประดูเงินเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับ ครับเจ้าแม่ประดูเงินเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้องครับและวันนี้ในส่วนของทีมภาคทีมบรรยายต้องกราบขอบพระคุณนายสนามนั่นคือท่านนายกบุญมีแก้วกำพลตลอดจนพี่น้องทุกคนทุกท่าน
ครับผม
FC แฟนเรือยาวถ่ายทอดตลอดการแข่งขันพร้อมด้วยไทยลองโบ๊ทกระทิงแดง หากสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปต้องกราบประทานอภัยความดีคงเหลือไว้ยกให้กับคณะผู้จัดคือวัดดานแห่งนี้
ครับ
ขอให้